โอ้ยแสบตา สิวแตก โอ้พม่าครับ วันนี้ไปไหนครับคุณแท็ก
แอล
ชุบปปีมูไงเนาะ
ครับด้วยการแต่งตัวนะครับ พม่าครับ
ไม่โหล คนหล่อเทียเขาแต่งกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะ
เดี๋ยวสักกรรมนี่
น้ำตก
ขาแต่บนนี่ขาวแต่นี่ดำ
คุณอาร์ตครับไปเที่ยวน้ำตกไหนครับ
น้ำตก ฟอนแก้ว
บางแก้วพ่อ เนี่ยเพื่อนๆของเรานะครับ
นักบินอวกาศ
นักบินที่อะไร
เจ้าครูมันสอบเลย
นี่ใครครับ คุณปอนครับโอ้ ห้ามออกกันเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกกันนะทุกคนตอนเนี้ย
ไปไปดู
คือลืมลืมเช่าโกโปรช่องเฟิร์สเพย์มาครับ ครับไปก่อนนะครับทุกคน
ห่างกัน วิ่งตามความรักมันเหนื่อย พักก่อนดีไหม ถ้าเราไม่ใช่ จะทำอะไรก็คงไม่ใช่อยู่ดี วันนี้วันศุกร์แล้ว เห็นเธอร้องไห้ตั้งแต่วันจันทร์ เธอ ออกมา ได้หรือยังออกมาจากชีวิตก็ได้หรือยังออกมาจากความทุกข์ใจได้หรือยัง เฝ้า ดูเธอ มีน้ำตา ยังทรมานอยู่กับคราบน้ำตาแต่ฉันทำได้เพียงแค่มองเธอร้องไห้ วันวันไม่เคยจะทำอะไรไม่เคยจะสนใจว่าผู้ใด เป็นห่วง นั่งทรมานอดข้าวอดน้ำเพื่อที่จะหวังให้ใครสนใจ ทำไม วันนี้วันศุกร์แล้ว เห็นเธอร้องไห้ตั้งแต่วันจันท เธอออกมาได้หรือยัง ออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยัง
ครับผม
ครับผมไปนะครับ
อ่ะ เอ๊ยยังไง
เดี๋ยวเซ็นนี้ก่อนนะครับทุกคน ว้าเงียบจังเลยครับ
เงียบเหี้ยเลย
คุณอาร์ตได้ ตั๋วยังครับ
ได้ครับ
นี่ครับทุกคน ตั๋ว
จะเอาฮะ
เดี๋ยวก็ไปเผา
ขี้แตก บอลเฮียอะไรไม่ไหวละ
คุณอันมีความฝันมานานไหมครับที่อยากจะมาที่นี่
อืมก็แบบตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบที่นี่ก็คือแบบ
ห้องไอวีน
กูกำลังจะโมเลยกูลืม
เอ้า
เขาแบบที่นี่แบบเคยเป็นแบบเขาเรียกว่าที่สู้รบนะครับ
เป็นหุ้นส่วนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อก่อนนี่แบบค่ายบางจันมาต่อสู้ที่นี่ครับผม
ใครบางจันก็เฮียละ
ไม่ เมื่อก่อนพี่พ่อพี่เอาเมกาโลดอนมาเลี้ยงไว้ในนี้
ขี้โม้นะครับ
และ บนน้ำตกชั้นเก้า วันนี้เอาวันนี้เอาอันมาปล่อยสวน
ไปเด้ออันไป ไปครับไป เข้าไปก่อนไม่ต้องรอละอันขับรถไปเด้อ
ออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยัง No เฝ้าดูเธอมีน้ำตา ยังทรมานอยู่กับคราบน้ำตา แต่ฉันทำได้เพียงแค่มองเธอร้องไห้
ผมว่ารถพวกนี้น่าจะเป็นของพวกวัยรุ่นเวียดนามนะครับ
พูดที่
คนที่นี่
อืม หนุ่มเวียนหนุ่มเวียนกง
ครับเยอะ
ฮะ
ฮะรถการเกษตรนะบะ
กะ
อันนี้
แสนไปอ่ะ
แต่สาหัส
แสนสาหัสใช่ไหม
อ๋อนี่
เย็ด
เฮ้ยน้ำแข็งนี่ขายกับเฮียละ
พูดที่ ออกซิมัส ออกซิมัส
ก็เหี้ยแล้ว
เออเอาติเหมือนมึงเคยเข้าสวนสัตว์ครั้งแรกอะเด็กอะ ไอ้แท็กไปแล้วดิ
นี่เลยอะ
มี
มาวิ่งมา
เขาบอกกินนะรู้
เขาบอกว่าแล้วซื้อมาเนี่ย
เออ
หอมจังกัน
ปากกลางนั่น
เนี่ยโอ้โหผู้นำ
ซื้อไล่กันไปกินหนอกเอา
ผู้นำเทรนกระเป๋าเป็ด
ปัง
เห็นละพูดตัว
โอ้คนบ้าครับดูครับ
คนบ้าไอ้เหี้ยคนบ้า
บ้าที่อะไร ไหนจุดตัวดึงแอลกอฮอล์
เราเต็มขวดเลย
ไปดูนะ
เต็มเลยครับ
หนุ่มรุ่มหนุ่มรุ่ม
ถ้าถ้าใจมานี่กับเจ๊ง ไงวะ
ไม่มีคนนะเฮียอันนี้อะไรวะ
ลานสเก็ตนี่ลานสเก็ตอะไร
เดี๋ยวนี้กำลังฮิตนะสเก็ต
รถแย่ขึ้น
อ๋อลานกลางเส้น
เออเจอสกิท นี่ว่าฮะอันนี้หรือเปล่าน้ำมันมด
ตาย
กำลังฮิตเลยเฮีย
เพื่อมันจะเป็นจะได้ ชมดาวอ่ะนะ
ไหลเรื่อยๆ
ต้อง
มีดาวให้ดูเหรอวะ
เดี๋ยวว่าลูก จากแล้ว
ไหนว่าดาว น้ำตกมันต้องไปทางไหนครับ
ดูคนบ้าครับ ดูคนบ้าครับ
ฮะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ลืม
คนโง่ครับไม่ใช่คนบ้า
ดูคนโง่ ติดตามอะไรตก
แท็กอย่าคิดสั้นแท็ก เด็กจับมาเด็กจับมา
ไปเห็นนะ
คุณแท้มีกี่ชั้นครับ
เก้าชั้นครับ
นะไหนดูไปครับ
มือคิดสามารถคิดเยอะๆครับ
ทำไมนี้มีในนี้มีห้าครับ
หายไปไหนวะ
หายไปไหนอีกสี่ครับ
อยู่บน
บนสวรรค์ ไปครับ
โอ้เราไม่ไปทางตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยว
ให้มันชื่อ
ไม่พอมึงจะบุกเบิกไปเหรอสัตว์
ไปทางนี้ทางนี้เงา
<laughs>
ก็ไปนี่มา
เดี๋ยวเราจะพิทักษ์ชั้นเก้ากันนะทุกคน
ไปตรงนี้เอ
ไป
ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้ซะอเมซอนนะ
อุ้ยอย่าพึ่งไอ้เหี้ย
พึ่งพึ่งพึ่งไปแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยใครสุดไอ้เหี้ย
มาตุ๊ด
อันนี้ชั้นอะไรเนี่ย
ชั้นหนึ่ง
โอ้โหนี่ชั้นหนึ่งเหรอ่ะ
ชั้นที่หนึ่ง
โอ้โหชั้นที่หนึ่ง โอ้ ไม่ไหวแล้วอ่ะขี้เกียจเลยละ ในความคิดกูนึกว่าคนจะเยอะแล้วก็แบบชั้นเดียว วายวายก่อนสวัสดี
เราก็ยากกว่าแนว
บนนู่นอ่ะบนนู่นดี
เดินบนหน้ามา
บนนู่นดี
ไป
กู
ไปข้างบนไปข้างบน
กาต่อไปหัวฟาดพื้น
ไปไปข้างบน
ปุ่นจะบนพูดจ้ะ
ไปข้างบน
ไม่พอ ถ้าจะบนพูดดี
ตกบันไดตาย ดูครับดูคนบ้าครับโอ้โห ขึ้นมาครับเร็วครับ คนบ้ามานี่
เจ้าตีไหว
ไอ้เสีย
วันนี้พันเลิศที่น่า
เอาละ
อีนะ
โอ้
เอามาทำแปะเลย
ปวดขาไหมครับ
ชิวๆ
เหนื่อยมากทุกคนตอนนี้ ทำไมน้ำมันน้อยจังวะ
พอจันเก้าเดินแต่เก้าโมง
ตายลำหนีคนนี้
พักก่อนไหมกูไม่ไหวแล้ว
ถ้าตรงชั้นที่สี่อ่ะ
ชั้นที่สองพอก่อน ขากูไม่อยู่แล้ว
ทำไมเก้าชั้นเว้ย
โอ้
พักชั้นที่เก้าเนี่ยตรงนี้เล่นตรงนี้ก่อน
เฮ้ยพี่ไม่กี่โมงแค่เก้า
เออ
หัวใจจะวายเออนี่ชั้นอะไรครับทุกคน
ชั้นสี่ครับ
ยังไม่ขึ้นชั้นห้ามึงดูทางขึ้นชั้นห้าไอ้สัตว์
เดี๋ยวครับ
ไอ้นี่ทางที่อะไรเนี่ย เหนื่อยไม่ไหวมึงดูคนบ้าของคนดู ตอนแรกมีคนเดียวนะ อยู่ก็เพิ่มจำนวนนะขยายพันธุ์เร็วไปไปชั้นห้ากัน ว้า ลำบากนะครับ
ไปชั้นนี้ขึ้น
โอ้โอ้ my god
ไปกันเฮียอะไรกินมากาขึ้นเลยสัตว์
อ้าว กูจะลื่นแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ดูทางนี้ขึ้นครับ
เหนื่อยไอ้สัตว์
กูว่าตอนลงกูตาย
ขึ้นตะปุ่นมานี่
ไหน
นี่มาป้ายเลย
โอ้พอกันนั้น
ขึ้นไปทำไมทางนี้
นี่ขึ้นไปสุดปุ่นเลย
ที่ชมคือทางไหน
ไปฮะ
ทางเพศ
มุดมุด
แจ็ค ทางดีๆทำไมมึงไม่ขึ้น
แล้วกูชอบ
ควายเอ้ย ไม่ไหวแล้วครับชั้นที่หก
เอากระเป๋าไปดิ
เหนื่อยเอาไว้นั่นแหละครับ ว่า สรุปชั้นเก้าไม่มีอะไรครับ
มึงดูมึงดูน้ำมึงดูน้ำ เออ
อืม
แห้งอุ้ยเหี้ยกระเป๋าที่ตก
กูเหนื่อยมากเลย
ไปกูจะกลับละ กลับไปเล่นชั้นหนึ่ง
โอ้ ดูครับขึ้นมาสูงนะ จะขึ้นไปได้ไง โอ้เหนื่อย สุดท้ายก็มาอยู่ที่ชั้นห้าเนี่ยทุกคนไอ้เหี้ย ดูครับคุณว่าครับ แพ็ค แพ็ค คนว่าครับเดี๋ยวเซ็นเซอร์ออก น้ำเย็นเกิน
เอ้ย
ว่าน้ำเย็นเกินเดี๋ยวผมขอเวลาเล่นกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอตอนจบกันนะ ไป
เป็นไงเอสะดุดเมื่อกี้ โอ้ย อุ้ย เหี้ยลื่น มัวแต่ถ่ายไอ้สัสขอดูแผลนะครับเจ้าของช่อง
โอ้ป้าไม่ห้ามลงละ ไม่
ขี้นอนอยู่บนนี้นะมังเงา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นอนละ ห้ามเล่นละ
โอ้ย
กลับบ้าน
ตอนหลังไม่ต้องมาเลย
ไม่มีขาหลังแล้วกูไม่มา นี่มาหลัง
เออวันไหน วันไหนชวนไปเที่ยว ถามมานะในไม่เสร็จไปเที่ยว
ไปที่ไหนก่อนต้องถามก่อน
โอ้โหตายกูตาย
อุ้ย
ไปครับทุกคนบ๊ายบาย
นี่อยู่นี่
เจอกันคลิปหน้าครับ จุ๊บะ